วันนี้พวกเราจากทีมคมคมพวกเรานะคะเข้ามาร่วมปั่นจักรยานในไร่สิงห์ปางนะคะ ในงานเชียงราย Road Classic วันนี้ วันนี้นะคะพวกเรามา ปั่นจากไร่สิงห์ฟ้าเชียงรายนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นไปขึ้นน้ำตกกัน นี้เราก็มากับแก๊งคมคม ทีนี้ขึ้นมา ในสิงห์ปาร์คแล้วนะคะ มาที่จุดสตาร์ทกัน ห้าสิบโลก็พอ
ช่วยดูแลเรื่องการลงทะเบียนภายในงาน
เดี๋ยวเตรียมตัวออกตัวแล้วนะคะห้าสิบตัวจะปล่อยห้าสิบตัวห้าสิบกิโลจะปล่อยเจ็ดโมงครึ่งค่ะ ออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าขึ้นน้ำตกกัน ที่คาวีคือ ลากเกือบสี่สิบ ดอย ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย เออไม่ดูเพื่อน โอ้โห ยังไม่ทันขึ้นเขาเลยจะตายแล้ว ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นน้ำตกแล้วค่ะ จะมีลำธารอยู่ ข้างทางเย็นสบายมากเลยที่เชียงรายตอนนี้ อีกหนึ่งโลเราก็จะถึงข้างบนแล้วนะคะ อากาศ ยี่สิบสอง องศา ตอนแปดโมงครึ่ง เย็นสบายดี ถึงแล้วค่ะ ถึงยอดละ เดี๋ยวลง
ซื้อมาลงยี่ร้อยยี่สิบกิโล
ปั่นนิดเดียวพอค่ะ
นะเติมน้ำ
ค่ะ ตอนนี้เราลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ไร่สิงห์ปาร์คกัน กลับมาถึง ไร่สิงห์ปาร์คแล้วค่ะ เก้าโมงสิบเจ็ดนาที ยังไม่ร้อน ยี่สิบแปด องศาตอนนี้ ปั่นจบแล้วค่ะ ห้าสิบ โล พี่ตอยมาถึงก่อนเลย แล้วก็เราก็ตามกันมานะคะ
ส่วนสีขาวเนี่ยสามารถติดต่อรับข้าวไข่เจียว
เดี๋ยวเราไป นั่งรอเพื่อนๆแล้วก็กินข้าวกัน ดูกันว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรที่เชียงรายกันบ้าง อ่า เราแวะมาบูธ Big Spray นะคะ เขาก็ มีบริการ ทำความสะอาดจักรยานฟรีอยู่เลยตอนนี้ คิวเยอะมาก ใครที่สนใจ
นอกนอกจากการฝุ่นแล้วยังได้
อุปกรณ์เขาเรียกว่าน้ำยาทำความสะอาดจักรยานในส่วนต่างๆ
รู้ว่ากันน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ของจักรยานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเฟรมล้อเบรก
ครับเอาง่ายๆจากที่ผมอ่านจากป้ายนี้เลยนะครับ
หล่อลื่นโซ่ล้างโซ่มีทุกอย่างนะคะก็เข้ามาดูกันได้นะคะ
การเคลือบตัวกราฟีนเนี่ย มันช่วยยก
ให้น้องโฟโฟพูดความรู้สึก ปั่นวันนี้เป็นไงบ้าง ค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ทางสิงห์จัดงาน ดีมาก อ่ะให้เราสนุกไหม
ครับอ่าสำหรับผมครั้งแรกนะครับ มาปั่น ห้าสิบ โลครับ ผมว่าจัดงานได้ดีมากมาก ๆ เลยครับ อยากจะมาอีกรอบเลย
จีกลับมาแล้ว
ใช่กลับมาแล้วค่ะ
ไปปั่นมากี่โลคะ
ปั่นมาวันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบใช้เวลากี่ชั่วโมง
แต่ เอจริง ๆ แล้วนะ เดี๋ยวก่อนขอขอดู เอ วี ก่อน เอ วี ประมาณมีสองอันไม่รู้จะ search พลังงานไหนดีคะ
สาม เกือบสี่สิบค่ะ ว่าเกือบสี่สิบแน่นอน
เอวีสามสี่ทีนี้พี่กำลังจะบอกปัญหาว่าไอตอน ยี่สิบ กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยน้ำพี่หมดเกลี้ยงแล้ว แล้วแล้วคราวนี้พี่เริ่มปากขมคอมาก ไอ้ข้างหน้ามันก็ไม่ละมันยัง keep ความเร็วพี่ปั่นไปเกียบปั่นไปเกียบ
แล้วเราทำยังไงคะ ก็คือกลืนน้ำลาย
ใช่ ปั่นไปด่าไปมันอาจจะทำให้เราลืมเรื่องน้ำ <laughs> ใช่ค่ะแต่สุดท้ายบอกก็บอกว่าเอ้ยเลขสามโลก็กัดฟันสู้เพราะด้วยอากาศหนาวเนาะแล้วมิ้นนะคะ
หนูปั่นห้าสิบโลสบายๆ
อะโถแต่ความเร็ว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมคะ
วันนี้มาแบบปั่นชมวิวบ้าง
อ่า
ร้อยเจ็ดสิบโล
ก็ชิวๆครับ ก็ไม่เหนื่อยมากเพราะว่าเขาคุมความเร็ว
ปั่นปั่นเอ่อความเร็วประมาณ เอ วี speed เท่าไหร่คะ
ประมาณสี่สิบโอ้สตาวานี่เก่งมากเลยนะ อยู่กลุ่มหน้าตลอดเลย รอดมาได้ไง ผมเข็นอยู่สองสามทีอยู่ แล้วก็มาได้
เดี๋ยวรอสตวมา กินข้าวกินข้าว
เหนื่อยครับ ไม่คิดว่าจะรอด
เดี๋ยวเอาไว้หลังไมค์